ไม่ได้ใช้ เอ เอส ดี นี่
ใครหัวห้องอ่ะอ๋อโอเค
ไปซื้อมาเปลี่ยนเลย ห้าร้อย ไว้สักตัว
ห้าร้อย
ไว้ลงเกมไว้ลง Windows นะ จะเร็วขึ้น
ไม่อยากไปเลยอะเดี๋ยวโดนสไนแต่ก็ต้องไป โอ้ยเอตัวจะมา
ไปเลย
หลังเอหลังเอ
ไอ้เหี้ยเชื่อมเอตัวหนึ่ง
สองตัวเลยเอสองตัว เอาวะ มีสไนน่ากลัว เราแล้วล่ะสไนเอง
เพื่อนมันบอกแล้วเพื่อนมันบอกแล้ว อยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยเพื่อนมันบอกหมดแหละ
Attack.
อุ้ย อุ้ย
โดดไปข้างล่างโดดไปข้างล่าง
สวยสวย
เชื่อมเออะตัวนี้
สไนตัวท้าย
ในอ่ะบ้าน
เฮ้ย
ตายตายแล้วแบบนี้
วางเลยนะตึงอยู่ไหน บ้านใช่เมื่อกี้ ไปนู่นอ่ะ ฝั่ง
ไปบีอ่ะ
ไปดี
เนี่ยคิดคิดก็บอกเมื่อกี้เหลือครบเลยเพื่อนไม่ได้ยิง เอ โอ เอ อะ นั่น
Go go zone zone.
เออ
เพื่อนมันตายก่อนเว้ยที่เห็น
โกโก้ เลโก้เลโก้
ไอช็อต
ไนช็อต
ระวังนะระวังมีตัวนึงนะขวากลาง
โอ้โหเชื่อมเอ
โดน
แม่งโดดมาปาดกูเลยเหี้ยเหมือนรู้อ่ะ
โอ้โหแรง เดี๋ยวหก
โดนดิสไนไอ้สัตว์
เอาดี เอว่ะ
เอเอเอ้ยไปน่าจะไปบีแหละ มันโยกเชื่อมไปไง
มองเสียงแป๊บ ดีไหม
มองอีกแล้วเปิดมองอีกแล้วดู ดูกระโปรงสามนี้จะใส่ไม่ดีเปิดมองนะเห็นปะมองกำแพงได้ปะ
อืม
จะบอกว่าเพื่อนมันนะบอกเห็นปะอยู่ข้างหลังใกล้ๆเลย
ไป
Tag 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 kill tag kill. Mark mark kill mark kill.
เอาเอโอเค
สไนชอบเล่นช้านะสไนชอบเล่นตรงนั้นอ่ะช้า
เฮ้ย ระเบิด
เฮ้ยขึ้นไหว
Go go go.
โดดลงไปแล้วมันอยู่ใต้ล่างนะมันอยู่ใต้ตีนผมอ่ะ เขาเรียกที่อะไรวะ
อุ้ย
เชื่อมเอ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 หลายตัวเลย
เอเข้าเอเข้า เอเข้าเอเข้า ดูดิ
Console console.
หลังหลังกี้หลัง หลังหลัง
ตายแล้วตายแล้ว
Go go follow me follow me follow me timing.
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอสไนอ่ะ ขออนุญาต
Go go.
แม่ง
อยู่ไหนอะ
นั่นแหละนั่นแหละขวาขวาเออนั่นแหละ
อยู่นั่นอยู่นั่น
ตอนนั้นแหละ
เอ้ย
ขวาอืมซ้ายก็มีสัตว์
สา ปิดมุมแล้วนะ
Go go โซนโซนโซน
เกาตัวนั้นก่อน
Follow me.
ยังยังจะยิงโดนอีกแปลว่า
มาละไม่แม่นเลยเว้ย ปล่อยพลัง เพื่อนไปละห้องสาม
โอ้เชื่อมเอใต้สะพานตัวนึง
พี่
ใต้สะพานตัวนึงไปแล้ว เฮ้ยบนสะพานสไนเดินยัดเลยสไนเป้าจุดอะไอ้เหี้ย
มันเล่นพกว่า
มาโคอะ
มันเล่นปืนพกกับโอเอคู่อ่ะ เกินไปแล้ว
อืม
โอ้ย
มันมันอยากแล้ววะพี่เราต้องเอาหน่อยละ
โอ้โหเหี้ย สัตว์เอ้ย
มันออกเลยวะยิง
บ้านมันบ้านมันเหลือเหลือเยอะนะบ้านมันเหลือเหลือยัง
ยิงทะลุไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ สะพานตัวนึง ทางบีทางบีหนึ่ง
อีกที อีกที
ไอ้เหี้ยมุดอยู่บนบ้านนั่นแหละ
การอ้อมทางสะพาน การอ้อมทางสะพานเดี๋ยวเมื่อกี้อ้อมอ้อมทางสะพาน
ไม่ทัน
ห้าวเมื่อกี้
ยิงไม่ตายสไน
เฮ้ย
Console console.
ในสไนไอ
ทำไมเมาส์มันเร็ววะ ทำไมเมาส์มันเร็ววะ
เออทำไมตัวมันเร็วๆวะ
แค่เจ็ดร้อยห้าร้อยเฮิร์ตซ์
โอ้ยจริง
ตัวนี้โคตรเร็วอะดูดีโคตรเร็วอะ
ใช่ ใช่ตรง
ไอ้เหี้ยย่องอย่างเร็วอะ
ๆโอ้ยบนหัวเพื่อน
ไอ้ไอ้อะ
เฮ้ยผมไม่ยิงเลยวะเฮ้ย
เดียวมายิงเลย
<laughs>
เหี้ยตาในแม่งยิงยังไงก็โดนว่ะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะผมดู เอ พี แป๊บ
ไม่อยากวัดอะกลัว
ไปเลย
มันขึ้นสะพานตัวนึงอะ
พี่ไปละ
มันวิ่งบีอะ
เฮ้ยโดนพี่โดนหลัง
แสดงว่าโอเค
ทางเออะ
เอเอ
สะพานขึ้นสะพาน สะพานสะพานตรงสะพาน
ในท้ายเอ้ย
ทนายตายแล้ว ตัวนี้โอเอ
ติ๊กโจ๊ก ไม่ใช่ ไม่ยอมขึ้นได้ด้วย เด็กอังกฤษเหมือนเดิม เอ เอเออยู่ไหม อันนี้อยู่นะแบบวะ ตีละครั้ง
เป้ง เป้ง
เอง
เฮ้ยขวามา
เอง
เพื่อน
ครั้งไม่ ดังเลยว่าครั้งปลอมเหรอวะ
Go go go
ดูดิ
win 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 win
เฮ้ยเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว
ดูกัน มันมีไอ้นี่ก็บอกว่าลูกไอ้นั่นอะข้างในอะ ยิงไม่ดังเลยเว้ย
ระฆังไม้
ไม่ใช่ไม้ผมว่า น่าจะระฆังปูนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพูด หาสี
ทั้งเสีย
มันน่าจะยิงแล้วดังเป้งเป้งนะ
ดูดิ
มานะมานะ
ยืนอยู่สองตัว